สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Good morning ครับตอนนี้ก็ตื่นตอนเช้าแล้วนะครับ ก็สิ่งแรกที่จะต้องทำนะครับตอนเช้าครับ ก็ต้องดึงนะครับ ดึงนี้ออกนะครับ ดึงออกดึงออกโอ้ย ดึงไม่ได้นะครับคุณผู้ชม โอ้ยมีสติกนิดนึงครับอ้าวไม่กล้าไอ้ติดผมด้วยครับ โอ้ชีวิตนะครับ ก็ต้องอดทนนะครับ เพื่อแลกกับ การที่ไม่ต้องใส่แว่นตานะครับ แล้วก็คอนแทคเลนส์นะครับ โอ้ my gosh นะครับมันก็จะติดหนังหัวโอ้ยเจ็บนิดนึงครับ โอ้ ก็อยากใส่แว่นตานะครับก็ต้อง อดทนนะครับ โอเคนะครับ7 วันนะครับเอ้ยไม่สิ2 สัปดาห์ครับ น้ำต้องห้ามโดนตานะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็งงห้ามโดนตาทำไง ห้ามล้างหน้าครับเราก็ต้องใช้วิธีการนะครับเอาผ้าหรือทิชชู่หรืออะไรครับซับทับหน้าครับ ผมก็สระไม่ได้ครับเพราะมันจะโดนตา ก็ต้องไปสระที่ร้านครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ จะไปตัดผมเอ้ยจะไปสระผมกับร้านเจของเพื่อนกอย่านะครับ เพื่อนกอย่าดูเปล่าโอเคมาดูกันครับว่าขั้นตอนต่อไปทำไงนะครับโอ้โหนะโอเค อุปกรณ์นะครับเจอแล้วครับ นั่นคือ มันคือ อ๋อน้ำเกลือครับ แล้วก็แซมรีนะครับ แล้วก็ยาหยอดทอนะครับ แล้วก็ยาหยอดตาอีกอันหนึงครับ ต้องหยอดห่างกันนะครับ5 นาทีครับ ทีแรกก็สับสนว่า เอ๊ะ มันควรจะหยอดยาแก้อักเสบก่อนแล้วค่อยหรือว่ายาน้ำตาเทียมนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำตาเทียมกันอ่ะแต่ขั้นต้นนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดขอบตาก่อนนะครับ เพราะมันจะมี อุจจาระนะครับ ตานะครับ เพราะว่า อาจจะมีเด็กและเยาวชนดูอยู่นะครับหัวฟูนะครับ real ครับ real ครับ เราไม่มีการตัดต่อทำหน้าให้ อันนี้เป็นหน้าสดนะครับ เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงครับ ว่าทำไมแจ็คกี้ถึงหน้าใสจังเลยนะครับ คิดเองเราไม่รู้ โอเค เอาสำลีนะครับ เช็ดนะครับ คุณหมอบอกว่านะครับ ให้เช็ดจากข้างบนอย่างนี้นะครับ ครับล้างหน้าครับ ก็คิดว่าสิวคงขึ้นนะครับ แต่ว่าเราเป็นคนสะอาดครับ ก็สิวไม่น่าจะมีครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงขอ ถึงแนะนำนะครับว่าใครที่ทำเลสิกนะครับ พยายาม คือบางคนคุณหมอเขาจะบอกว่าคือในความจริงคือผ่าเลสิกปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็สามารถใช้ทำชีวิตได้ตามปกติ แต่ประเด็นคือว่าถ้าเราออกไปข้างนอกครับ สิ่งสกปรกอะครับ มันจะติดตัวเราแล้วมันอันตรายมาก เพราะว่า ตาเรายังไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าการเลสิกก็อย่างที่ผมบอกเป็นการลอกกระจกตาออกนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปข้างนอกหรือไปทำงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสกปรกครับมันอาจจะเกาะตรงเขาเรียกว่า ขนตาเพราะขนตาเราเป็นที่เก็บ ตักสิ่งสกปรกเพื่อไม่ให้มันเข้าสู่ตานะครับ แต่ว่าเราจะไปรู้หรอครับว่าข้างนอกฝุ่นมันสกปรกมากโดยเฉพาะฝุ่นท่อไอเสียแล้วก็อะไรต่างๆนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครทำเลสิกครับ อาจจะลาวันศุกร์นะครับสำหรับบางคนที่อาจจะลาไม่ได้คือลาศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จะไม่ทำงาน แต่ผมครับผมใช้วิธีการนะครับเราก็ต้องมีการทำแล้วก็ดูตารางให้ดีๆผมก็ดูว่าโอเควันหยุดต่อเนื่องแล้วก็เราก็ลานะครับ แต่เราก็กลับไปแล้วก็ทำงานให้เต็มที่นะครับ เราอย่าเป็นคนขี้เกียจเราต้องขยันครับเพราะเราได้เงินเดือนจากเขานะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คืออันนี้ครับวิธีการก็คือเกลี่ยขนตาครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกอาจจะ เกาะติดขนตานะครับ ก็อันนี้ก็อันตรายนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เช็ดจากต้นตาไปที่ปลายตานะครับ นี่ครับอย่างนี้ครับนี่ครับ
เวลาหมดก่อนครับอีกรอบหนึ่งต้องทำอย่างนี้ 14 วัน
ต้องทำอย่างนี้ครับ 14 วัน เลือกแล้วครับในเมื่อเลือกแล้วก็ต้องทำครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วใช้ครีมเขาเรียกอะไรใช้น้ำยา ใช้เจลหรือว่าใช้สบู่ล้างหน้านะครับ ก็ยังมีเป็นสิวอยู่แต่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราทำเลสิกเราก็เลยต้องใช้วิธีการเช็ดหน้าเช็ดตาโดยใช้น้ำเกลืออย่างนี้ครับ ดีไม่ดีนะครับหน้าอาจจะเด้งใสก็ได้ครับสุดท้ายแล้วไม่ต้องซื้อน้ำยาล้างหน้าครับเอ้ยผมล้างหน้าครับใช้ เขาเรียกอะไรนะ น้ำเกลือล้างหน้าครับ ก็จะเสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนครับนี่แค่หนึ่งขั้นตอนนะครับคุณผู้ชม โอเค ชื่อครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ น้ำเกลือนะครับไม่ใช่น้ำตาเทียมครับ ก็หยอดตาครับทีละหนึ่งหยดนะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับจับตัวนี้ครับกระพุ้งนะครับ แล้วก็ โอเคหนึ่งหยด ก็ อีกหนึ่งหยดครับผมโอเคกฎข้อบังคับนะครับ ในการหยอดน้ำตาหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือหยอดได้ 1-2 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรตัวนี้นะครับจะเป็น action นะครับโอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำยา ยาหยอดตา เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ก็ต้องห่างกัน5 นาทีนะครับดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็จะลงไป ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับควันแรงต่างชาบูหรือว่าอะไรที่มีควันเขาห้ามครับ แต่ว่าข้างล่างจุดธูปก็ไม่เป็นไรครับเปิดลมแรงๆนิดนึงนะครับ อยู่ได้โอเคครับ โอเคไหมโอเค Have a nice day สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กันอีกหนึ่งวันนะครับ บ๊ายบายเจอกัน น่าอย่างนี้นึงครับเจอกันเมื่อคือครับ
นี่
อุลตร้าแมนของเราไอ้มดแดงของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปนะครับ เอาออกแล้วก็ทำความสะอาดครับ ก็ตากทิ้งไว้ ทั้งหมด 7 วัน แต่ถ้าให้ดีหมอก็แนะนำทั้งหมด 2 สัปดาห์ครับ เพื่อให้ตามันสนิทที่สุดครับ เพื่อว่าตอนคืนเราไม่รู้ว่าเราจะไปขยี้ตาตอนไหนหรือเปล่านะครับ โอเค Good night นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Good night สวัสดีตอนเช้าครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจริญพร บ๊ายบาย